ญาณ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็
ความ เครื่องทำ
พามาเบิ่งความเจริญของถนนหมายเลข24นะครับผม นี่เห็นบ่ครับผม
1
อันนี้ช่วง เขตอำเภอขุนหาญนะครับผมเนาะ มาเบิ่งความเจริญนะครับผม
ญาณ
ว่าเป็นแนวใดครับผม
เหตุที่เกิด
ทางคู่มือนี่ครับผมรถก็โล่ง
3
ถนนก็สะอาดหูสะอาดตาครับผม
ที่เหตุต่างๆ
เบิ่งธรรมชาติโอ้วิวงามหลายครับผม
ญาณ ความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำ
นี่เห็นบ่ครับผม
ความหนักแน่นใน
นี่ครับผม
ไม่ควร
เห็นบ่ครับ
ความรู้ใน
ถนนเส้นนี้เป็นเส้นหลักของอีสานใต้ก็ว่าได้ครับผม
ญาณ ที่
เชื่อมระหว่าง
3
5จังหวัดเนี่ยครับผมมีโคราชบุรีรัมย์
ในเหตุ
สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับผม
ญาณ ความรู้ในข้อ
เส้นนี้ที่เชื่อมอยู่ประมาณ5จังหวัดนะครับผม
ความ
แต่เป็นถนนที่แบบว่า4เลนทั้งแถบเลยครับผม ตั้งแต่
ญาณความ
อันโคราชมาแล้วครับผมมาฮอดอัน
ญาณ
อุบลนะครับผม
ที่
ถือว่าเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีความเจริญหลายครับผม
ญาณ
และก็เป็นถนนเส้นหลักของ สู่ภาคอีสานใต้เนาะครับเนาะ
ความ
ส่วนมากเส้นนี้สิแบบอันนั้นหลายอยู่ครับผม
ความเป็นที่ใน
นี่ครับ กะ สีให้ส้มแบบ
ญาณ
เป็นช่วงสั้นๆนะครับพี่น้องครับผมกะบ่ได้ให้
ญาณคือความ
ชมหลายนะครับผมเอาพอหอมปากหอมคอครับ
ญาณคือความรู้ใน
นี่ครับบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ญาณ
อันนี้เป็นถนนหมายเลข24เด้อครับผม
ญาณ
อันนี้ผมก็สิกลับรถไปเพื่อไป อีกเข้าไปในอำเภอนะครับผม
ญาณ
ก็สิเบิ่งว่านี่มองช่วงกลับรถก็สิเฮ็ดงามครับผมเห็นบ่ครับผมเนี่ย เห็นบ่ครับผม
รู้ในความ
มันสิเป็นเฮ็ดเป็นสัดส่วนแล้วมีไฟอันเห็นบ่ครับ ข้างเทิงก็มีไฟเตือน
ความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์
ว่า อันนั้นบอกว่ามีหม่องกลับรถพร้อมนะครับผมเพื่อรถ มาจากทางหลักสิได้เห็นนะครับผมว่าเป็นจุดกลับรถนะครับผม
ญาณคือความรู้ในวิญญาณ 2ญาณคือความรู้ในเหตุที่เกิด
นี่ เห็นบ่ครับผม ถนนก็สิงามขนาดนี้แหละครับพี่น้องครับผม
ญาณคือความรู้ในความหนักแน่นในวิญญาณ 4
ถือว่าความเจริญลง
รู้ใน
อันเส้นทางเนี่ยก็เลยอันขนส่งหลายนะครับผม คือความเจริญของทางเนี่ยก็สะดวกในการขนส่งสินค้านะครับผมเนาะ
ญาณ
ก็โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม
ความรู้ในเหตุที่เกิด
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม
ญาณ
ครับ สวัสดีครับผม
ใน